สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้พา มาใส่เบ็ดนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับเนาะเบ็ด เบ็ดยี่สิบหลังครับ ยี่สิบหลังนะครับเนาะ นี่แหละที่พาเบิ้งไว้มือเสาครับผม เห็นป่ามันบ่อนอยู่นะครับเนาะที่ใส่ไป ใส่ไปทางนี้แหละครับ เนี่ยใส่ไปเลาะนี่แหละครับ แล้วก็สิขึ้นไปทางผุ่นนะครับเนาะ ขึ้นไปทางผุ่นต่อ นะครับ นะครับขึ้นไปทางผุ่นโอ้หย่อนแสงจังหน่อยครับ เหมือนแน่จังหน่อยนะครับขึ้นไปทางผุ่นต่อ นะครับใส่รอนี่แหละครับ ที่มาใส่นี่ก็เพราะว่า อยากรู้นะครับเนาะว่าปลานี่ สิออกจากสานี่บ่ครับ นี่ครับสานี่ครับ อยากรู้ว่าปลาสิออกจากสานี่บ่เนาะ เดี๋ยวก็ลองไปใส่กันนะครับเนาะ ไปครับติดตามนะครับเด้อว่าสิมีปลาบ่ ไปใส่น้ำกันครับ หนึ่งหลัง นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ไม้นี่ ไม้นี่ลึกๆ ค่อยๆลงมาใส่เอาครับ มันๆเด้อพี่น้อง โอ้ขึ้นยางเนี่ย นี่ครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลังครับผม เดี๋ยวมือแรงมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าสิมานป่าวะครับ ไปต่อครับไปต่อยังมันแล้วเลย โอ้ไม้นี้ไม้นี้ก็งามครับ จมเลย มันมานเด้อมือแรง โอ้เทสูงขนาดครับ ขึ้นยาก ใส่เหยื่อใส่เดือนครับผมพี่น้องครับ สิมานปลาวะนะครับมื้อแรง ลองเบิ่งนะครับเนาะ ดูลองดู เนี่ยใส่เดือนครับ นะครับ น้ำไม่ค่อยมีเลยครับพี่น้อง น้ำน้อยๆเลยครับ ถ้ามีปลาก็ต้องได้ ถึงน้ำน้อยแค่ไหนถ้ามีปลาก็ได้เนาะครับเนาะ ถ้าบ่มีก็ บ่ได้ ต้องลองครับ ไปครับหลังอื่นต่อ ครับพี่น้องครับบรรยากาศก็ ค่ำลงแล้วเนาะครับ ก็ใส่ไก่สีแล้วแล้วครับ นี่แหละครับใส่ไปนี่แหละครับ ใส่ไปนี่อีกสี่หลังครับผม ก็แล้วแล้วฟังนอกเนาะ ฟังทางทางพี่ครับ ไปครับใส่กันต่อ เนี่ยใส่เดือนนะครับเนาะ มื้อนี้ ลองเบิ่งครับ ครั้งแรกเลยครับเด้อไม้นี่ ไม้นี้ครั้งแรก สิได้โตปลาบ่เนาะครับ ขอให้มันมันนะครับเนาะมื้อแรกนี่ อันนี้ก็ จะอยู่ เหลืออยู่สามหลังเดี๋ยวใส่ไปนี่ให้ไปเลย ครับครับผมพี่น้องครับตอนนี้เราก็ใส่เบ็ด เสร็จแล้วนะครับเนาะ ลองวงกันยี่สิบหลังครับ เดี๋ยวสิย่างไปยาม จักรอบกันเนาะครับเนาะทางที่เข้าใส่มากนะครับ ไปเบิ่งครับผมไปครับ ยังอยู่ยังอยู่ดี หลังนี้ก็ยังอยู่ดี หลังนี้ดึงครับ อะไรดึง ปูหรือหอย ไปต่อครับ ให้ปลามาดึงแน่ๆเนาะครับ ใหญ่แต่หอยมาดึงอะไร ตรงนี้มีหลังเดียวน้ำตื้น นี่ก็มีหลังเดียว โอเค ติดตามครับผมพี่น้องครับติดตามครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ตอนนี้ยาม อ้าวพี่น้อง เอาครับหมานป่าแล้วครับ หลังนี้หมานป่าแต่หัวคำนะครับเด้อ เอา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 พี่น้อง โอ้ นี่ครับใส่หน่อยนะครับเนาะ ใส่หน่อยครับแต่ถือว่าหมานครับก็เอาครับ นี่ครับ ปลา ซ้ำนี่ก็ถือว่าไข่เลยนะครับพี่น้องครับเนี่ยปลาข้อหน่อย โอ้ดินแห้งขนาด กินลึกกว่าเนาะ โอเค ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มนะครับเด้อพี่น้อง วันนี้ ไม้แหลกของเรา ที่เราบ่ฮู้เลยว่ามีปลาบ่นะครับเนาะกัน ก็ได้หนึ่งแต้มแล้ว ปลาคอหน่อย โอ้เหยื่อใหญ่เลยครับ เหยื่อใหญ่ต้องใส่ตัดนะครับ ใส่ตัดเลยตัวนี้ โอเค มันๆครับมันๆ ไปต่อครับ ต่อหลังต่อไปครับ หลังนี้ว่าไง ยังเหลือครับ ตอนนี้ตะเว้นกะ ตกดินแล้วนะครับพี่น้องโอ้ยมือสั่นเมื่อยแห้งครับ ไม่ใช่แล้ว ตะเว้นกำลังตกดิน แต่ว่ากล่องเฮากันยังโฟกัสได้อยู่ครับ ยังแจ้งอยู่นะกล่องยังแจ้งอยู่ครับ หลังนี้ว่าจังได หลังนี้ก็ โอ้ ยังเหลือครับหลังนี้ยังเหลือ จะมีหลังหนึ่งอยู่นี่ กล้องอาจจะสั้นหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่ามัน ถือหลายอย่างครับผม ฝั่งนี้ว่าไง ฝั่งนี้ยังอยู่นะครับ มื้อแลงเขามี นัดกันครับ ว่าสิมานบ่ แต่ก็เห็นสวบอยู่นะครับ แถวนี้ เห็นสวบอยู่ คันแท่หน้าก็สูงโพดครับ ใส่เบ็ดยาก ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เบิ่งอยู่ไกลก็ได้ครับ ยังเหลือครับ ฝั่งนี้ว่าจังได ฝั่งนี้ ปลามาถึงไหม ยังเหลือนะครับเนาะ ครับผมเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับ กระต่อกันมือแรงครับผม ผ้ามายามเบ็ดมือแรง ขอให้มันหมานครับผม หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ โอ้มันนี่บ่ได้ให้หัวอาหารปลาเลยครับ ใส่เบ็ดก่อนล่ะ หลังนี้ก็ยังอยู่ ไหนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมือแรงนะครับเด้อ มือแรงพอกันครับ สิพามายามเบ็ดครับมือแรง ตอนนี้ขออนุญาตให้หัวอาหารปลาครับผม ลืมเลยครับข้าจะใส่เบ็ด โอเคเจอกันย่ำมือแรงครับ ครับผมพี่น้องครับ เอากลับมาหอด หมองเฮาสิใส่เบ็ดไว้แล้วนะครับ นะครับยามกัน หลังแหลกหมานมาเนาะครับยามแรงครับ มาลุ้นน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ หลังแรกหลังแรก โอ้หลังแหลกดีดครับ หลังแหลก เหงื่อเหงื่อดีด
ก็ได้ฟัง
หลังนี่เหงื่อลอยครับพี่น้อง
ในห้องยามพ่อ ตัวนี้ของปลาก็
โอเคเรียบร้อยครับ ไปตัวครับ
ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละ พอดีเย็นเย็นร่มมาก
โอ้หลังนี้ หลังนี้เหงื่อร้อนครับ มึงบางหอยมันคล้องไว้เลยครับ หอยเชอรี่ครับเดี๋ยวเก็บหอยเชอรี่จักหน่อย นี่ครับ หอยเชอรี่เนาะครับเนาะ เอาหอยเอาหอย เงียรันครับ ทาเงียหลังนี่ นะครับโอเคเรียบร้อยครับผม ไปต่อครับ หลังนี้ก็ บ่มีหยังครับ สามหลังเลย บ่ติดครับพี่น้องครับ ครับหลังนี้ก็ทายเหยื่อเรียบร้อยครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องโอ้มีแต่หอยเชอรี่ครับนี่ มีแต่บางหอยเชอรี่ครับ บางหอยกับเจียวเนาะ คนครับ โอเคทายเหยื่อเรียบร้อยครับ มืออนจังว่ากัน บักหอยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะบักน้อยก็เอาครับ บ่ได้ปลาเอา <laughs> เอาหอยสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนครับผม วันนี้พามายามเบ็ดครับผมมากูเบ็ดนะครับเนาะยามเช้าๆครับ นะครับบรรยากาศครับ ห้าสิกูไปจากทางพุ่นนะครับเนาะ เอาแต่ทางพุ่นมาก่อน ว่าสีมันบ่ครับ ว่าสีได้โตบ่ครับยามเช้า อันนี้หลัง สองผ่านครับ บ่ได้ อาทิไล่แต้มมึงกูเบ็ดมาแล้วนะครับเนาะ บางเทื่อกับบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เบ็ดยี่สิบหลังก็ กูมาเรียบร้อยแล้วครับผม กะบ่ได้หยังเลยครับ ยามเช้าบ่ได้หยังเลย บรรยากาศครับผมก็เอาบรรยากาศแล้วกันนะครับเนาะนะครับบรรยากาศ มันนอกของหน้าเขาครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ครับผมพี่น้องครับ เอากับไปกู้เบ็ดมาแล้วเนาะครับ ยามเช้ากะ บ่หมานครับเบ็ดยี่สิบหลัง <laughs> บ่ได้จักตัวครับยามเช้า ได้แค่ยามเลี้ยงกันแหละครับยามค่ำ เนาะปลาคอน้อยสองตัว กับบักหอยครับผมได้แค่นั้นแหละครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คือเขานะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ